คุณชื่อโซมีดะคุณยองแจเลือกไว้แล้ว BR BC 28โอ้ฝั่งขวาเงียบกิบเลยได้แต่นั่งฮึมอยู่ไหนครับคุณอะไรครับมิ้นท์ค่ะคุณมิ้นท์นะครับพร้อมนะครับคุณยองแจ Let's go I'm ready เพลงมา 툰따배빅킵킵쏭투 so, <laughs> 이거 뭔 노래야, 너무 어려워 킵 오머스 마이 츠타이다 츠타이이 오잉 오 아기 룩 김축 김춘 컴백 싱거스 베네냐 스

투킵 멘츠 나킵투나킵 킵투 날킵 저러 와즈 기즈 오브 언더 탑탑나이 루피엔 아이 이츠 컴포트 증가 정말 이게 이츠 아이칭 뭐라 허이 키트 마이 튀 คิดแต่ไม่ถึงของถูกต้องอย่าอีกคน่าชุคโคุณที่ตอบถูกนะคะคุณร้องดีมากตรงเธอรู้บ้างไหมเนี่ยจริงจ้าตกตชิบลลส์ตั้งแต่โอ้โหมามาเฮ้ย เก่งมากยินดีด้วยอัดมอัดต้องเอเพลงนี้มันอาจจะง่ายไปเพลงต่อไปยากแล้วโอ้ตัม่ต่อเฮ้ยโอ้โหเออาฝั่งขวาเงียบกิบไอ้ขันจิโร่เออคิดแต่ไม่ถึงดื่มน้ำหน่อยครับเออแถว F สามสิบส <32. S 2> องโหกองเชียรเธอเยอะมากผมชอบอะฟังโจทย์ดีๆนะจ๊ะชื่ออะไรจ๊ารอโอ้รอไม่หน่อยก็ได้รีบเลยรีบเลยเนี่ยในหัวฉันยังอยู่ที่บ้านสองชั้นอยู่เลยให้ตายเถอะนัดค่ะคุณโอ๋เสียงเพาะคุณนัดนะคะคุณนัดคิดแต่ไม่ถึง 영재 으음, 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 음 으음, 으음, 으동 으음, 동음 으음, 으음, 으동 으음, 으음, 으동 And that I hang Bong the bong. No, you goodbye, okay? So back for run. mess. And jump con be